คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหวยฮานอยนะคะเนาะเพราะว่าวันนี้ก็อาจจะลงเร็วนะคะ เดี๋ยวน่าจะปิดร้านแล้วเนาะเพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ วันอาทิตย์ อันนี้เนี่ยดูความเตือนจากช่องนะคะฮานอยนะคะฮานอยเนาะฮานอย โอ้ย อันนี้นะคะ เมื่อวาน นาคบอกว่านาคชอบ8นะคะเพื่อนพี่ดูนะ848เลขล่าง84นะคะ แล้วก็ล็อกที่นาคจับนะคะ มันจะมี93กับ70นะคะ ตรงนี้คือ ถ้าเห็นนาคจับ6อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ตัว6เนี่ยคือกลับเป็น ตัว9นะคะ ตัว9กลับเป็น6ด้วยนะคะ เมื่อวานนาคไม่ได้กลับให้นะ เนี่ยอย่างเงี้ย36ก็ต้องเป็น63อย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยคือก็กลับได้นะเนี่ยคือ97นี่79 97เนี่ยนาคกลับให้ อันนี้56เนี่ย56 59ไหมนาคกลับให้นะคะ แต่เมื่อวานนี้คือไม่ได้กลับให้นะคะเนาะเนี่ยมันก็มาทั้งหมดนะคะ อันนี้เลขออก436เลขล่าง63นะคะ อันนี้ ปก8 848เลขล่าง84คือเมื่อวาน ไม่รู้นะ คือนาคได้ทุกหน่อยนะคะบางทีนาคได้ทุกหน่อยนะคะ แต่มันต้อง ไหวพริบนะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่านาคจะคั่วเฉพาะอันไหนที่ คือมัน มาจับหลักออกมาได้ประมาณนั้นนะคะเนาะวันนี้นะคะ วันนี้ นาคเด่นไปที่9นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะ อันนี้รองนะคะรองคือ2กับ4รองคือ2กับ4เมื่อวานนะคะ ตัวรอง3กับ5มานะคะ5มาหลักร้อย5มาหลักร้อยหลักร้อยของ V นะคะนี่3นะคะ3นี่มาทั้ง พิเศษแล้วก็มาทั้ง VIP นะคะเนี่ย จริงๆแล้วแค่นี้มันก็โอเคนะคะเพื่อนพี่เนาะถ้าคิดว่า จะเอาคะแนนนะคะ ถ้าคิดว่าจะเอาคะแนนนะ คือจริงๆอ่ะคือไม่ยากนะคะ แต่ทีนี้ว่า รัฐบาลไทยก็จะมี1กับ16นะคะฮานอยทุกวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นาคเคลียร์งานเสร็จแล้วก็อาจจะว่างนะคะเนาะแล้วก็ของลาวพัฒนานะคะ ก็จะมีวันจันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะเนาะ เนี่ย เพื่อนๆพี่ก็ดูเอาเผื่อใครจะ ลองเอาไปพิจารณาหรือชอบนะคะ ก็ว่ากันไป ส่วนใครไม่ชอบก็คือ ผ่านนะคะพี่เนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวหน้านะคะนาค คือนาคชอบนะคะ ที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือชอบตัวเลขนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างอื่นนะคะ หลักการง่ายๆ ไม่ได้อะไรคือชอบตัวเลข แค่นั้น ชอบตัวเลขนะคะพี่ แล้วก็ตัวเลขนี่แหละ คือมันเป็นตัวเลขที่ คือเวลาเราดูอะไรเนี่ย คือมันสมองนี่คือมันจะปุ๊บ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 มันจะคิดของมันเองเลย ว่าอันนี้จะต้องไปเข้ากับตรงนี้ตรงนี้จะต้องไปอย่างนี้ คือมันเป็นความชอบอะเนาะใช่ เนี่ยค่ะ ใครชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูได้เลยนะคะพี่ เนาะอันนี้คือ3นอยนะคะ รอบเย็นนะ รอบเย็น3นอย พิเศษปกติแล้วก็วีเนี่ยค่ะ น่าจะจดสถิติไว้อย่างนี้เลยนะคะ เวลาเราเอามา ดูมันคือจะดูง่ายเนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่แคปได้เลย เมื่อวานก็อันนี้ วันก่อนก็อยู่ในล็อก อันนี้ตัวแดงนะคะ ตัวแดงนี่คือมันจะเป็นล็อกเขาเรียกว่าล็อกเสริมล็อกรองนะคะ เพื่อนๆพี่ล็อกเสริมล็อกรองเนาะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้52นะคะ อันนี้32อันนี้72อันนี้62อันนี้92เวลานาคจับขั้วกับตัวเด่นที่เอาขึ้นไม่เหมือนกันนะคะพี่ อันนี้นะคะ ตัวเด่นอย่างเงี้ยเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย อันนี้หน้าก็ทำอีกสูตรหนึ่งนะ ส่วนจับขั้วหน้าก็ทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ ส่วนตัวรองหน้าก็ทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ ทั้งหมดในเนี้ยมันจะเป็น3สูตร ใช้คนละอย่างเลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ เวลาคิดคำนวณออกมาแล้วคือมันจะมาหลักเดียวหลักเดียวหลักเดียวของเขาเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวรองก็คือเอาเป็นตัวที่ใกล้เคียงนะคะ ก็คือเข้ามาแค่นั้นนะคะ ใครชอบ